ซอฟต์พาวเวอร์ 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 ไปไหนใครๆก็พูดแต่ซอฟต์พาวเวอร์ เปิด YouTube ขึ้นมาก็เจอแต่ซอฟต์พาวเวอร์ เปิดทีวีขึ้นมาก็เห็นแต่ซอฟต์พาวเวอร์ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ให้ฟังนะครับ ว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร พวกเราจะได้ไม่ต้องงงกันนะครับซอฟต์พาวเวอร์มันเป็นคำภาษาอังกฤษนะครับ มาจากสหรัฐอเมริกา เป็นทฤษฎีที่ถูกคิดค้นขึ้นมาโดยศาสตราจารย์โจเซฟไนนะครับ อาจารย์ท่านนี้อยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด หลังจากที่ได้คิดค้นทฤษฎีนี้ขึ้นมาก็ได้ทำการเขียนหนังสือ Soft Power The Means to Success in the World Politics จำหน่ายในปี สองพันสี่ นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยนะครับ ก็คือการใช้อิทธิพลทางวัฒนธรรม การดื่มการกิน วิถีชีวิต การดำรงชีวิต การใช้ความเชื่อ นำเสนอผ่านสื่อต่างๆ หรือการนำเสนอผลงานในรูปแบบต่างๆ เพื่อที่จะโน้มน้าวจิตใจ แล้วทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านความคิด หรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วหันมาชอบในสิ่งเหล่านั้น ก็คือหมายถึงการกระทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มันเห็นอย่างชัดเจนเห็นบ่อยๆ แล้วคนก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมหันมาชอบในด้านนั้นๆ สำหรับประเทศไทย รัฐบาลได้กำหนด ซอฟต์พาวเวอร์ไว้ ห้า เอฟ นะครับ มี ห้า รูปแบบ F ที่หนึ่งก็คือ food อาหารไทย F ที่สองก็คือฟิล์ม ภาพยนตร์หรือวิดีทัศน์ F ที่สาม แฟชั่น การออกแบบแฟชั่นไทย F ที่สี่ Fighting ศิลปะการต่อสู้การป้องกันตัว เช่นมวยไทย F ที่ห้า Festival เทศกาลประเพณีไทยต่างๆ เช่น ประเพณีวันสงกรานต์ ประเพณีการวิ่งควาย ประเพณีล้านนาต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสของคนไทยของสังคมไทยที่จะได้ทำซอฟต์พาวเวอร์ที่มันมา matching กับสิ่งที่เราเป็นอยู่ วันนี้ใครกำลังเก่งเรื่องการทำอาหาร ใครชอบที่จะแสดงหนังตัดต่อภาพยนตร์นำเสนอวิดีโอ การ present ต่างๆ หรือการออกแบบทำแฟชั่นชุดเครื่องแต่งกาย ผ้าไทย ผ้าไหม ใครชอบการชกมวย ศิลปะป้องกันตัวต่างๆ หรือประเพณีไทยที่จะสืบสานให้มันยั่งยืนและให้ต่างประเทศเขาได้เห็น วันนี้เป็นโอกาสที่เราจะมานำเสนอผ่านซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ทำให้คนทั้งโลกได้เห็น นี่คือโอกาสที่จะสร้างเม็ดเงินเข้ามาในประเทศ นี่จะเป็นการปลูกฝัง ให้ทั้งโลกได้รู้ว่าสิ่งที่คนไทยทำคืออะไรปลูกฝังให้เด็กเยาวชนของคนไทยได้รู้ว่าประเทศไทยมีสิ่งดีๆที่จะนำเสนอสู่ชาวโลกวันนี้ครับถึงเวลาออกมาช่วยกันครับทำซอฟต์พาวเวอร์ให้มันยิ่งใหญ่รู้แล้วนะครับคำว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอให้ประเทศไทยซอฟต์พาวเวอร์ก้าวไปข้างหน้าครับเพื่อคนไทยทุกคนสวัสดีครับ